สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพันทิป Channel ค่ะ สวัสดี FC ช่องพันทิป Channel นะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว อันนี้โค้งสุดท้ายนะคะ เราจะมาสรุปหวยกัน แต่แอดได้เลข เดี๋ยวจะให้เลขวิ่งนะคะ วิ่งล่างนะคะ สูตรนี้เข้าตลอด อันนี้ที่ลงให้งวดที่แล้วนะ อันนี้คือสูตรล่าง อันนี้บนล่าง อันนี้บนล่าง งั้นขอเขียนชื่อไว้ก่อนนะคะ ไม่งั้น เดี๋ยวโดนก๊อปไปลง นี่นะคะ อันนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกัน เดี๋ยวให้เลขวิ่งดีกว่า วันนี้แอดได้วิ่งล่างมา เดี๋ยวแอดเขียนให้เลย วันนี้ทุ่ง วิ่งบนล่างแต่เน้นที่ล่างนะคะ งวดประจำวันที่1966 วิ่ง 9ให้9ตัวเดียวพี่นี่ ให้9ตัวเดียว วิ่ง9บน ล่าง แต่ เลขมีที่มานะคะ ที่มาเน้นที่ล่างนะคะ กันไว้บน นี่นะคะ วิ่ง9เน้นที่ล่าง แค่ให้กันบนไว้ กลัวมันมาบนแต่ให้เน้นที่ล่างวิ่ง9นะคะวิ่ง9ได้9มาค่ะ ทำสถิติแล้ว9ล่าง ถ้า9ล่างมีอะไรมั่งเดี๋ยวจับให้คร่าวๆนะ เลขมีที่มานะจ๊ะ90 91ไปกลับด้วยนะทุกคน95 96มีอีกไหมไม่มีแล้วค่ะ มีหลักศูนย์ด้วยนะเดี๋ยวให้ไปยังเลขล่าง เดี๋ยวให้เลขล่างนะนี่มันจะตรงกัน อันนี้คือล่างนะคะ แป๊บหนึ่งมาสองตัว อันนี้ล่างหรือบน นะทุกคน ก็ซื้อกันไว้ก็ได้ตรงกันอยู่นะ เลขล่าง1 0 5ไม่รู้ตรงกับหลายเจ้าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันค่ะ06 07 15 16 17ที่แอดชอบก็คือ17 5 6 5 7 6 7ตัวเก่าไม่รู้มาหรือเปล่านะคะ ตัวเก่านี่แหละค่ะ อันนี้เลขล่างนะคะ9มีที่มา ถ้าอันนี้ไม่มี9ก็เล่นหลักนี้ได้ค่ะ อยากได้เลขเบิ้ลไหมคะ99ด้วยนะ กัน เลขเบิ้ล เลขเบิ้ลเลขเบิ้ล วันนี้ ทำกล้วยทอดกิน ดูเขียนหวยไปด้วยกล้วยทอดดู ไม่สวย นะทุกคน หน่วยล่าง นี่ไงหน่วยล่างให้ไปแล้วเนาะ นี่แหละน่าจะเป็นอันนี้แหละนี่10หน่วย หน่วยบนล่างมา เรามาจับกันนี่แหละสูตรนี้แหละเข้าตลอดเรามาจับกันเลย ทุกคน อย่าลืมนะคะ ได้9มาถ้าใครได้หวยดังได้หวยจากเจ้าดังๆก็เอามาจับใส่กันได้นะคะได้1มาก็จับใส่ได้19ได้7ก็ได้97ก็ใส่97ไปได้ อันนี้แค่ นะ ถ้าได้2มาก็ใส่92ไปได้39ถ้าได้39ก็ใส่39ไปได้นะคะ เขียนให้เลยนะ ถ้ามันจะมีอยู่ ในสูตรอยู่นะ นี่ หลัก9นะคะ โอเคค่ะเรามาสรุป สูตรนี้ดีกว่าสูตรที่เข้านี่ สูตรนี้ งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่าง82เนาะ ถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่าเข้าทั้งบนทั้งล่าง มันหลายชุดก็จริงมันหลายตัวก็จริงแต่ เราก็มาคัดแยกเอา ขอให้มันเข้าเนาะ จับหวยดังๆมา เนี่ย งวดที่แล้วนะขอให้ดูอีกทีนึงเผื่อคนใหม่เข้ามานี่งวดที่แล้ว82กับ67ถ้าเล่นหลัก7เล่นหลัก8ก็ซื้อแค่นี้ก็ไม่เยอะนะคะก็คุ้มอยู่ ถ้ามีเงินลงทุนหน่อย อันนี้มาทั้งบนทั้งล่างอ้าวเราขอจับ9 9นะเหมือน เจ้านี้นะ บนล่าง ซื้อหวยรัฐบาลลอตเตอรี่นะจ๊ะ จะคัดนะเริ่มคัดแล้วนะ ถ้าแอดคัดให้แล้วไม่ชอบไปคัดเอาเองก็ได้นะคะไปจับคัดเอาเองเลย ถ้าได้หลัก4มาก็จับอันนี้ถ้าได้เลขวิ่ง7มาก็เล่นแต่หลัก7หลัก7ก็ไม่เยอะนะ97 17 47 57เนี่ยมีอยู่แค่นี้เอง ไม่เยอะถ้าได้9มาก็นี่หลัก9 3 9 1 9 4 9 5 9 5 9อันนี้กับอันนี้คือตัวเดียวกัน เนี่ย ถ้าได้หลัก3มาก็เนี่ยแค่นี้ค่ะ ไม่เยอะ คือชอบเลขหลักไหนเราจับหลักนั้นเลย อันนี้ เพราะสูตรนี้มันจะมา บนล่างใช่ไหมแอดจะจับ9นะเพราะ9พอให้9วิ่ง9ล่าง นะทุกคน ก็ตรงกันอยู่นะเนี่ย97 99จะมาไหม92 92 39โอเค9มาหลักหน่วยนะ เนี่ย อันนี้บอกว่ามาหลักหน่วยนะคะทุกคน หลักหน่วยเหรอ อะไรก็ไม่แน่นอน อยู่ตำราฉัน39 59ไปแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8มี8ชุด1 2 3 4 5 6 7 1 9 8ชุดนี่ หลัก9นะ ถ้าเล่นหลักนี้ ถ้ามา9จริงๆอะยังไงก็ออกทุกคน จะจับ 3 ตัวให้ก็ 3 ตัวก็เยอะหลัก ไปจับเอาเองก็ได้นะคะ หลักร้อย หลักร้อยมันจะมี 0 2 แล้วอะไรมั่งเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ขอแป๊บหนึ่งดูตำราก่อนจ้า หลักร้อยอยู่ไหน อ๋อ 2 1 4 อันนี้หลักร้อยนะ ไปจับเอาเองได้เลย จับใส่นี้ก็ได้ ชอบสีก็จับเลยค่ะ อันนี้หลักร้อย ถ้าแอดจับให้ก็จะจับเยอะ แอดก็จะไปคัดก็จะไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่ม แล้วก็ 10 นาทีแล้ว หลัก 9 ทุกคนว่ามา 7 อันนี้หลัก 9 นะ อันนี้หลัก 9 ถ้า 7 ใช่ไหม หลัก 7 หลัก 7 จะจับให้นะ หลัก 7 มันจะมีกี่ตัว 5 7 ถ้าใครจะเล่นหลัก 7 นะ ถ้าได้เด่น 7 มา มีไม่เยอะค่ะ 4 7 ก็โอเคนะคะ สวยอยู่ 3 7 ฝันว่าไปเก็บแมงกินูน เอาขอพูดอีสาน ฝันว่าไปเก็บแมงกินูนได้บักอย่างหลายเก็บไปเก็บมาบัดแตนมาเกาะขาเต็มขา แต่บ่ฮู้ว่าสิตีเป็นอีหยัง ฝันว่าแตนเกาะขาเต็มเลย สงสัยสิมีโชค สงสัยเลขสิเข้าอะ คิดว่านะ เลขเข้าแท้เลย แม่นบ่ทุกคน อยากให้ทุกคนถูกหรอวะ มาหยัง 17 จะถนัดเว้าอีสานไหม 17 47 นี่ หลัก 7 มีอยู่แค่นี้เอง เนี่ย 1 2 3 4 ถ้าไผสิเล่นหลัก 7 เด้อจ้ะ นี่หลัก 7 อันนี้หลัก 9 หลัก 7 มีอยู่สี่คู่เอง สี่หางเอง ถ้า 7 สิมาเด้ มันก็สิมาอยู่แค่นี้แหละ แต่ที่แอดชอบนี่ก็น่าสิเป็น 17 นี่ กับ 47 57 บ่แน่ใจ เด้อ นี่ดิ ที่แอดให้อยู่เนาะ หลักนี่ หลักร้อย หลักร้อย อันนี้หลักหน่วย หลักหน่วย 9 นี่ 9 ก็ยังตรงอยู่ มันก็ยังมา 7 อยู่ อ้าว ทุกคน เนาะ โอ๊ย ขออภัยขออภัยค่ะ ขอพับกระดาษแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไม่เห็นกัน เห็นไหมเห็นเนาะ ได้ดูกัน โค้งสุดท้ายแล้ว ไปลงอีกทีก็วันหวยออกนะคะ นี่ อันนี้คือหลักหน่วยนะ หลักหน่วยมันก็จะมี9มันจะมี9มี2มี7นะ ถ้าเป็นหลัก10มันก็จะมี6มี7มันก็มีสิทธิ์ มี6มี7มี2ก็มีสิทธิ์อันนี้ เอา96ไปไหนอะอุ้ยลืม96ทุกคน เขียน96ให้ก่อนนะ เผื่อ มันไม่มีในสูตรแต่ อะไรก็ไม่แน่นอนเผื่อมันมานี่นะ แล้วก็7ใช่ไหม แล้วก็99นี่ก็มีสิทธิ์นะ เอ้ยไม่ใช่ หลักนี้ แล้วก็สลับเอา หลัก10เพราะมันอยู่หลัก10ถ้าเลข9น่าจะอยู่หลักหน่วยน่าจะเป็น29อย่างเงี้ย79อย่างนี้นะคะไปกลับเอานะคะ ไปกลับเอา เพราะว่าหลัก9มันอยู่หลักหน่วยนะ แต่ก็ไม่แน่ แต่ตัวเลขก็ไม่แน่นอนมันสามารถกลับได้ อันนี้ก็หลักหน่วยนี่หลักหน่วยชน9ชนที่9นะคะ มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์มาอยู่นะ อันนี้สูตรล่างก็ได้มา9อยู่9 9ชนกันอยู่3ตัวค่ะ ถ้า4ก็ชนอยู่2ตัว ถ้ามามันก็มีสิทธิ์4ทั้ง9นี่ค่ะ อันนี้ด้วย นะ อันนี้หลัก10บน มี6มี7นี่มี7มีสิทธิ์มาถ้าเล่นหลัก7มีสิทธิ์มา หลัก10บน2 2ใช่ไหม มาดู2เรามีไหม2มีโอเค แต่3ไม่มีอย่ามา3นะ หลัก3เดี๋ยวเขียนหลัก3ให้นะถ้าหลัก3จะมาใช่ไหมหลัก3มันก็จะมี3 3ถ้างวดนี้ไม่เคลื่อนยังไงก็มาค่ะ แล้วก็37โอเค37ตรงกันนี้อยู่ แล้วก็ตัดออกไปได้39 39ก็คือเลขนี้นี่39ก็อยู่ในนี้เราก็ไม่เขียนนะเพราะมันมีอยู่แล้วไม่เอาออกเนาะทุกคน39 37เอาออกไป35 31ปะ เนี่ยนะ31 31 32 32ไม่มีมาเขียนได้ไงนี่ เฮ้ย32มีสิ32 34 34 35โอเคมีแค่นี้หลัก3ถ้าเล่นหลัก3กันนะจะมีอยู่แค่นี้ ก็ไม่เยอะไม่เยอะค่ะถ้าเล่นหลัก9ก็คือหลัก9ไปเลยน่าจะมา9นะซื้อบนล่างไปเลยนะคะ1 2 3 4 5 5ไปซื้อลอตเตอรี่เลยค่ะ ซื้อหวยรัฐบาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรล่างเห็นไหมนี่สูตรล่าง สูตรล่างก็มีอยู่นะ91 91 94โอ้77ยังมีเลยอ่ะทุกคน หลัก7อยู่นี่77 17ก็ตรงกันอยู่แต่77อ่ะเพิ่ม77ให้เอาไหม หวยสัญจรกลัว มาเลขเบิ้ลมากเลยนี่ เลขเบิ้ล ระวังเลขเบิ้ลนะ ระวังเบิ้ล เลขเบิ้ลจะมีอยู่77 33 55 33 55แป๊บหนึ่งนะคะ ตูเสียงดัง33 55 11ที่เลขเบิ้ลที่อยู่ในสูตรนะ44มีไหมไม่มีจ้ะ ไม่มี นี่แหละ นี่นะคะถ้าเล่นก็เล่นนี่นะคะ ถ้าใครจะเล่นหลัก7ก็เล่นอันนี้นะคะถ้าจะเล่นหลัก3ก็อันนี้ อันนี้ก็คือ100ถ้าอยากเล่น3ตัวก็จับใส่เลยนะคะ แต่แอดชอบ9กลัว คิดว่า9 97 96 99 11ยังมีเลยเห็นไหมสูตรล่างเนี่ย11ยังมีนะคะอันนี้คือล่างนะคะนี่ อันนี้เป็นสูตรล่างเข้าไหมเข้าค่ะ สูตรล่างมันก็จะมีอะไรมี97นี่มีอันนี้ไหมนี่ตรงกันอยู่นะ97 11ไม่มี95 ตรงกันอยู่นะ 90 มีไหม 90 ไม่ตรง ผ่าน 91 97 99 มีไหม ไม่มี มีแต่ 98 98 98 ก็มีทุกคน เอาให้กันไว้ อันนี้คือเป็นสูตรไปแคปหน้าจอไปเลือกเอาเลยดีกว่า อันนี้ก็ให้แค่นี้แหละเนี่ย วิ่ง 9 ล่างค่ะ เน้นที่ล่างนะคะ วิ่ง 9 นี่เลยค่ะ จะจับ 9 ไหนก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือคัดออกมาแล้ว ที่แอดคัดออกมานะ ถ้าเกิดจะมา 1 นะ ถ้าสมมุติว่าหวยจะมา 1 ก็เล่นไปเลย มันจะมีไม่กี่ตัว 13 15 17 19 แค่นี้ไม่เยอะ 1 2 3 4 คู่เอง เนาะทุกคน โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ นี่ให้เลขวิ่งมา 9 มีที่มานะคะ หวังว่าทุกคนจะถูกนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะคะ และขอให้ตัวเองถูกด้วย <laughs> โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้พันทิป Channel นี้เด้อค่ะ จะหาสูตรเด็ดๆมาให้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า